สวัสดีคุณผู้ชมที่รับชมอยู่ผ่าน The Standard นะครับ เราพามาที่วัด
วัดคลองน้อย
วัดคลองน้อยนะครับ ตำบลคลองน้อย อำเภอปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ วันนี้อยู่กับเอ่อขออนุญาตเรียกพระเอกนะครับ เพราะว่า เอ่อเป็นรักษาการ
เป็นผู้ช่วยครับผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยนะครับ เป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาส
ครับ ให้เล่าให้ฟังหน่อยครับว่า บรรยากาศน้ำท่วมที่วัดเป็นยังไงบ้างครับช่วงสองสามวันนี้
อืม อ๋อตอนนี้ก็ได้รับความเดือดร้อนเอ่อ เป็นจำนวนหนึ่งนะเพราะว่าไม่มีไม่ค่อยมีหน่วยงานไหนเข้ามาช่วยเพราะมันเป็นอะไรเขาเรียกว่าทางเข้าทางออกมันลำบากนะ
อืม
น้ำมันลึกมาก
ครับ อันนี้ท่วมมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่แล้วครับ
ก็ประมาณสัก สามสี่วันข้างหน้าที่ผ่านมา
อืม ระดับน้ำนี่ก็ประมาณนี้ตั้งแต่วันแรก ๆ เลยไหมครับ
น้ำจะเพิ่มกันมาเรื่อยๆแต่ว่าก็สูงอยู่นะก็ประมาณตอนแรกก็ประมาณแค่หัวเข่า
อืม
ตอนนี้ก็เนี่ยอย่างที่เห็น
ก็ถือว่าประมาณสักครึ่งเมตรได้ใช่ไหมฮะ
ได้ได้
ได้นะฮะ เอ่อ ระดับน้ำสามสี่วันที่ผ่านมาก็ยังประมาณนี้
ใช่ใช่
ยังไม่ได้ลดลงหรือว่าเพิ่มขึ้นมาก
ยังไม่ได้ลดลงลดลงไม่มาก
อืม เอ่อ แล้วในฐานะในพระในวัดเนี่ยใช้ชีวิตกันยังไงฮะ หลังจากน้ำท่วมเนี่ย
ก็เนี่ยติดเหมือนติดเกาะเลยนั่งกันอยู่ตามกุฏิอย่างเนี้ยไปไหนก็ไม่ได้
<laughs> ก็คือไม่สามารถที่จะออกไป
ใช่ใช่
แล้วการบิณฑบาตหรือว่าการ
ก็ต้องหยุดช่วงนี้หยุดหยุดชะงักไปเลย
อืมแล้ว
ไม่ได้ออกบิณฑบาตมาก็ตั้งแต่เริ่มมีขนนะ
อืม ก็คือไม่สามารถที่จะออกไปข้างนอกได้เลย
ใช่
แล้วก็ อาหารการกินอะไรเงี้ยครับ
อาหารการกินก็มันจะมีโยมเออ เขาพายเรือมาตอนเช้าก็มาส่งบ้าง
อืม มามาส่งบ้าง
อ่าครับ
แต่ก็ยังยังยังไม่ได้ขาดแคลน
ขาดแคลนเป็นจำพวกน้ำอะไรพวกนี้ครับน้ำขาดแคลนแต่ว่า
อืม แต่ยัง
ก็นั่งนั่งรออยู่ตามกุฏิอย่างนี้ ไปไหนก็ไม่ได้
<laughs> น้ำดื่มอะไรเนี่ยอะไรเงี้ยครับ
น้ำดื่มนะ
อืม ส่วนของห้องน้ำอะไรต่างๆ เนี่ยครับ
ห้องน้ำก็ถ้าเป็นส่วนส่วนรวมข้างล่างก็จมหมดใช้งานไม่ได้
อืม แล้วถ้าเป็น เอ่อ ที่ใช้อยู่ปัจจุบันนะครับ
ที่ใช้อยู่ก็ตามกุฏิมันมันค่อนข้างก็ยังพอใช้ได้อยู่
อืม ยังยังสามารถที่จะทำธุระอะไรต่างๆ ได้ได้อยู่บ้าง
ได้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 
นะครับ เอ่อ ปกติที่นี่ท่วมทุกปีไหมครับ
ก็ ท่วมทุกปีแต่ว่านี้ก็เว้นมาประมาณสองปีได้แล้วที่ไม่น้ำน้ำไม่ท่วม
อืม แต่ปีนี้ถือว่าถือว่าค่อนข้างสูงไหมครับ
ค่อนข้างสูงครับ
กับทุกๆปี
ใช่ใช่
อืม แล้วหลังจากนี้ก็คือจะจะจะยังไงกันต่อครับ เพราะว่า อันนี้ท่วมเนี่ยบริเวณวัดมีอะไรตรงไหนที่แบบที่ท่วมเข้าไปข้างในหรือว่าอะไรยังไงไหมครับ
อ๋อเป็นเป็นห้องเอ่อใต้กุฏิเจ้าวาดเก่าก็น้ำจมไม่สามารถขนของทัน ก็เข้าของเสียหายจำนวนหนึ่ง
อืม
แล้วก็ห้องนี้ก็น้ำเข้าถึงแล้ว
อืมเขาก็ก็ส่วนก็คือไม่เราไม่ทันจะรู้ตัวใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่น้ำมันมามันมันก็ขึ้นเรื่อยๆนะใช้เวลาคืนเดียวอะคืนเดียวก็ขึ้นขึ้นขึ้นน้ำขึ้นถึงแล้ว
อืม อืมคืนเดียว
ใช่
คือน้ำเนี่ยมาค่อนข้างเร็วไหมครับกี่ชั่วโมงกว่าจะเป็นอย่างนี้
ก็มันจะขึ้นเรื่อยๆอ่ะมันเป็น ชั่วโมงแล้วก็ขึ้นเยอะอยู่นะ
อืม ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะมามามาเร็วพอสมควร
ใช่ใช่ใช่
ไม่ทันที่จะรับมือ
ก็พื้นบนบนข้างบนนี้ใช้เวลาวันเดียวก็จมเลย
โอ้วันเดียวจมเลย เพราะฉะนั้นเรื่องของการขนย้ายเข้าของอะไรอาจจะ
อืมยกไม่ทัน
ยกไม่ทันนะครับที่วัดนี้ปกติ
เพราะว่าวัดวัดนี่มันมันมันบริเวณมันกว้างด้วยก็เลย ดูแลไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่
อืมอ๋อบใช่ครับเพราะจากที่สังเกตมา
อืม
มีปกติมีมีพระ กี่
มีพระห้ารูป
ห้ารูปนะครับที่นี่แล้วก็ มีมีพระห้ารูปแล้วก็มี คนอื่นๆอยู่ไหมครับ
มีอยู่เนี่ยก็มี
มีมีพระอยู่ฮะ
มีอ๋อชาวชาวบ้านน่ะชาวบ้านไม่มีเด็กวัดไม่มี
ชาวบ้าน ไม่มีนะครับก็ก็คือก็ต้องดูแลกันเองใช่ไหมครับปกติเรื่องของความสะอาด
ใช่ใช่ ใช่ใช่
ข้าวของต่างๆ เพราะ
ไม่มีลูกศิษย์วัด
เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ทัน
ครับ
<laughs> นะฮะก็ ภาพบรรยากาศอย่างที่เห็นนะครับถ้าติดตามกันอยู่ว่าน้ำท่วมค่อนข้างสูงระดับนี้ถือว่าถือว่าสูงนะครับเพราะเมื่อเมื่อเมื่อครู่เนี่ยเข้ามาข้างเข้ามาเนี่ยถ้าเป็นรถไม่สูงนี่คือ
ไม่สามารถสัญจรได้
ไม่ไม่ไม่สามารถสัญจรได้แน่นอนแล้วก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่บนกุฏิที่ บันไดเนี่ยปกติบันไดประมาณสามขั้นเนี่ยตอนนี้ก็จมไปหมดแล้วนะครับเพราะฉะนั้นก็คิดว่าไม่น่าจะ เอ่อเป็นระดับที่ปกติใช่ไหมฮะทุกๆปีโอเค น่าจะประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตรงบริเวณข้างหลังวัดนี้เป็น เหมือนเป็นสวนใช่ไหมครับหรือว่าเป็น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 หมู่บ้านอีก
เป็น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 บ้านของโยมเขา
อ๋อเพราะฉะนั้นหมู่บ้านเนี่ยก็ถือว่ายังต่อเนื่องเข้าไปข้างหลังด้วย
ใช่ไปทางฝั่งนู้นนะ
อ๋อ ผมเข้าใจว่าวัดเนี่ยเป็น
ไม่ไม่ยังยังยังมีไปอีกข้างหลัง
ท้ายท้ายหมู่บ้าน
มีถนนอีกเส้นนะ
อ๋อมีมีถนนอีกเส้นหนึ่งไปทางโน้นเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่ค่อนข้างใหญ่
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าความช่วยเหลือต่างๆเนี่ยอาจจะ ยังมาไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นก็
มาไม่ถึงนะ
ก็หน่วยงานที่ เกี่ยวข้องที่อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะตรงนี้เป็นตำบล
ตำบลคลองน้อย
ตำบลคลองน้อยนะครับอำเภอปากพนัง ก็อย่างที่เห็นนะครับว่ายังคง มีน้ำท่วมแล้วก็บริเวณด้านหน้าเนี่ยบ้านเรือนต่างๆก็ถือว่าค่อนข้างหนักเลยทีเดียวครับขอบคุณพระเอกมากครับช่วงนี้แล้วก็ขอบคุณหลวงพี่อีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณครับ